สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจจากเอกสารที่ได้มานะคะ เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในสังคมไทยเรานี่แหละค่ะทำไมหลายคนถึงรู้สึกแบบ ไม่ค่อยมั่นใจเลย ทั้งที่ภาษาอังกฤษนี่สำคัญมากๆเนอะทั้งเรียนทั้งทำงาน
ครับผม
เอกสารนี้เขาพูดถึงความกังวลเรื่องสำเนียง เรื่องไวยากรณ์ แล้วก็มีเรื่องผลกระทบจากการถูกล้อหรือบูลลี่ด้วยค่ะ
ครับ
เราจะมาดูกันค่ะว่าข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นอุปสรรคอะไรบ้าง แล้วก็มีแนวทางไหนที่พอจะช่วยสร้างความมั่นใจได้บ้างนะคะ
ครับ คือประเด็นที่น่าสนใจจากข้อมูลที่ว่าเนี่ย มันคือความขัดแย้งในใจของผู้เรียนหลาย ๆ คนเลยนะครับ คือใจหนึ่งก็อยากจะสื่อสารภาษาอังกฤษให้ได้ แต่อีกใจก็กลัว กลัวว่าจะผิดพลาด กลัวสำเนียงจะไม่เหมือนเจ้าของภาษาเป๊ะ ๆ อะไรอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็กลัวใช้ไวยากรณ์ไม่ถูก ซึ่งความกลัวพวกเนี้ยจากข้อมูลที่ได้มาดูเหมือนเป็นกำแพงสำคัญเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกเลยดีไหมคะ ที่คนกังวลกันเยอะมาก เรื่องสำเนียงหรือ accent เนี่ยค่ะ
ครับผม
ข้อมูลที่เราดูมาบอกว่า โอ้โห เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ในใจหลายคนเลย แต่ว่าที่น่าสนใจคือมีการชี้ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วตราบใดที่เราสื่อสารกันเข้าใจเนี่ยสำเนียงที่ต่างออกไปอาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่
มีตัวอย่างจากหลายชาติเลยอย่างอินเดีย สิงคโปร์หรือแม้แต่ชาติยุโรปเอง เขาก็มีสำเนียงเฉพาะตัวกันทั้งนั้นเลย
ถูกต้องครับ คือข้อมูลเนี่ยเขาเน้นไปที่เรื่องความชัดเจนในการสื่อสาร หรือ intelligibility มากกว่าที่จะต้องแบบสำเนียงเป๊ะๆเหมือนเจ้าของภาษา
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วมันก็เชื่อมไปอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องไวยากรณ์หรือ grammar ที่หลายคนก็กลัวไม่แพ้กันเลย
ใช่ใช่ค่ะ กลัวเรียงประโยคผิด กลัวใช้ tense ไม่ถูกอะไรแบบนี้
ครับผม
เรื่องไวยากรณ์นี้ก็คลาสสิกเลยนะคะ แล้วเอกสารชุดนี้เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ข้อมูลชี้ว่าแม้ว่าไวยากรณ์จะสำคัญนะครับสำหรับการสื่อสารที่มันซับซ้อนขึ้นไป แต่ว่าหัวใจหลักของการสื่อสารเบื้องต้นเลย คือการส่งสารให้เข้าใจได้
อืมอืม
คือถึงแม้จะมีข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์อยู่บ้าง แต่ถ้าคนฟังยังพอจับใจความสำคัญได้เนี่ยนั่นก็ถือว่าการสื่อสารมันสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีด้วยนะ ที่จะได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อไป ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกลัวจนแบบไม่กล้าพูดอะไรเลย
แต่เหมือนมีอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ดูจะซ้ำเติมความกลัวนี้ให้หนักขึ้นไปอีก ข้อมูลที่เราได้มาคือเรื่องการบูลลี่ การล้อเลียนเวลาเราพูดผิดเนี่ยค่ะ
ครับ อันนี้สำคัญเลย
ตรงนี้น่าตกใจเหมือนกันนะคะ เพราะมีรายละเอียดว่าแบบการถูกหัวเราะเยาะเรื่องสำเนียง หรือแบบโดนจับผิดไวยากรณ์แล้วเอาไปพูดต่อในทางลบๆเนี่ย มันส่งผลต่อจิตใจโดยตรงเลย
ใช่ครับ ผลกระทบตรงนี้รุนแรงกว่าที่เราคิดนะครับ เพราะมันไปทำลายความกล้า
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งข้อมูลชุดนี้ย้ำเลยว่า ความกล้านี่แหละ คือหัวใจสำคัญของการเรียนภาษาเลย พอมันขาดความกล้าไป การฝึกฝนมันก็ชะงักหยุดไปเลย
จริงค่ะ
ดังนั้นเอกสารก็เลยเสนอแนวทางที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ ในการสร้างหรือแบบฟื้นฟูความมั่นใจกลับมา
มีแนวทางไหนบ้างคะที่เอกสารนี้แนะนำ
มีหลายข้อเลยครับ เริ่มจากการปรับมุมมองต่อความผิดพลาดก่อนเลย คือให้มองว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของการเรียนรู้ แล้วก็ให้อภัยตัวเองได้เมื่อเราพลาดไปไม่ต้องไปคิดมาก
ค่ะ
ข้อมูลยังเน้นเรื่องการฝึกฝนสม่ำเสมอด้วยนะครับ แต่ให้เริ่มจากจุดเล็กๆ ที่เรารู้สึกสบายใจก่อน อาจจะฟังพูดอ่านในบริบทที่ไม่กดดันมาก
อืม
แล้วก็ค่อยๆ ขยับขยายไป ที่สำคัญคือโฟกัสที่การสื่อสารเป็นหลัก มากกว่าจะไปกังวลเรื่องความสมบูรณ์แบบเป๊ะ
ค่ะ เข้าใจเลย
ๆ นอกจากนี้ก็มีเรื่องการพยายามหาสภาพแวดล้อมที่สนับสนุน เช่น กลุ่มเพื่อนหรือชุมชนออนไลน์ก็ได้ ที่เขาให้กำลังใจกัน อันนี้ช่วยได้เยอะมากครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้าย คือการสร้างความเข้มแข็งทางใจนิดนึง เมื่อถูกล้อเลียน อาจจะตอบกลับง่าย ๆ แต่ชัดเจนไปเลยว่า เรากำลังเรียนรู้อยู่ อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ เหมือนเป็นการแสดงจุดยืนเนาะ
ใช่ครับ เพื่อแสดงจุดยืนแล้วก็ลดทอนพลังของคำล้อเลียนนั้นไป
ฟังดูแล้วจากข้อมูลทั้งหมดนี้อะสรุปได้ว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ดูเหมือนจะอยู่ที่การเปลี่ยนมุมมองของเราเอง แล้วก็ความกล้าที่จะก้าวข้ามความกลัวเนาะ
ครับผม
ไม่ใช่การมุ่งหาความสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก ความผิดพลาดมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้อยู่แล้ว อย่าให้คำพูดหรือสายตาคนอื่นมาหยุดเราจากการพัฒนาตัวเองเลยค่ะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ และจากประเด็นเรื่องการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยในการเรียนรู้ที่ข้อมูลชุดนี้พูดถึงเนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดทิ้งท้ายเหมือนกันนะครับ คือลองนึกภาพตามว่าถ้าสังคมโดยรวมของเราเนี่ยมีบรรยากาศที่มันเปิดกว้างกว่านี้
ค่ะ
แล้วก็ให้กำลังใจคนที่กำลังพยายามเรียนภาษาอังกฤษกันมากขึ้น ลดการตัดสิน ลดการล้อเลียนความผิดพลาดลงไป
อืม
สิ่งนี้มันจะช่วยปลดล็อกศักยภาพของผู้คนได้มากน้อยแค่ไหน และมันจะส่งผลต่อทัศนคติการเรียนรู้ในเรื่องอื่น ๆ ในภาพรวมได้ยังไงบ้างนะครับ อันนี้น่าคิดต่อครับ